สุขสบายดีทุกคน ก๊อปปี้ก็ได้ตากข้าวใส่พ่อใหญ่จอยจนนั่นนะพี่น้อง พ่อใหญ่จอยและสนีป่าพ่อใหญ่จอยสิขึ้นไปยังอีกเลยพี่น้อง ปาโธ ตากผัดฝนตกใหม่เลยพี่น้องเอ้ย จักเสียดอะไรเนาะบ่ตาย ถ้ามันเป็นหุ่นยนต์นี่ใช่บ่ตายไปจัดการเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยฝนนี่ อันนี้ ตากสิเบิดปะตกใหม่อีกเลย กำลังสิแดดปะตกกำลังสิแดดแล้วตกโอ้ย บ่ตายเพิ่นจนเมื่อยเลย จักเสียดแนวใด
ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆเพิ่นว่า ฝาบได้ที่ยังเป็นคนเนาะบ่ตาย
สวัสดีพี่น้อง
ต้อง ขยันขันแข็งเฮา เพราะว่าเฮาเป็นลูกคนจนบ่แม่น
ตั้งใจไว้เราต้องเห็ดพี่น้องเลย
บ่แม่นลูกคนรวยเนาะ ลูกชาวนาพี่น้องเอ้ยตกก็เฮ็ด คือเก่าสร้างมัน อันนี้พ่อใหญ่จอยจะขึ้นไปหยังโอ้ แปลงเฮ็ดใช่มันพี่น้องเอ้ยฝนนี่ เนาะบ่ตาย ตากใส่มันโลด โอ้ขนออกมาตาก พันหยิบหยับหยิบหยับหยิบหยับมาอีกเลย สิเฮ็ดแนวใด อืมเพิ่นเฮ็ดคอกเฟืองเพิ่น เรือบ่าวตายคนเดียว ตายถอนโต คันคายขาคันคายแข้ง พ่อใหญ่จอยเพิ่นก็ไปตอกอันนะเพิ่นแหล้วพี่น้อง คอกเฟืองเพิ่นอีกเลย จะพาเฮ็ดนะ ฝนสิบ่เซาตกนะ เพิ่นหลังจากที่ว่าเฮ็ดบ่แล้ว
มาโทรนำขอก็ ขอไปเบิกเงินแหน่ไปแล้วเจ้า ไปว่า ว่าที่ไหนใช่ ใช่เงี้ยวแต่ว่า
เพิ่นเฮ็ดเป็นทางมาเลยพี่น้อง ผ่าตั้งอยู่ใช้บ่ได้ยังเอามาใส่เบิด ไม้ก็มากาดตากอย่างเต็มที่เลย เพิ่นก็ยังบ่เบิดคือเก่าเนาะบ่ตาย
หลายพี่น้องเอ้ย
หลายอีหลี เครื่องทง
มาม่าเพิ่นเกี่ยวแล้วเลยพี่น้องเอ้ย
บ่าวตายมาแล้วเพิ่นเพิ่นเกี่ยวแล้วนะ บ่าวตายก็มาเป็น มาเป็นคนตากว่านี้เนาะ ว่าที่เพิ่นเป็นคนตาก
ง่ายง่ายมาเลยแล้วตา
ป้าถ้าว่าย่างกลับไปกลับมานี่เกือบฮอดดอกข้าวหมื่นแล้วนี่บ่าวตาย
โอ้ ได้แล้วปานนี่ ได้แล้วกันเนี่ย
<laughs>
หาดูสมื่น
ย่างไปย่างมา
เอาเจ้าอยู่ที่พื้นรถไปแล้วพี่น้องเอ้ย
สิปั่นเขาเจ้ากันยังอยู่ศิวิไลอยู่พี่น้องรถปั่นนะ ตัวพ่อใหญ่จ้อยแต่คำวานรถปั่น <laughs> จนมาฮอดมื้อนี้ก็เริ่มสิค่ำอีกแหละ ตากจักสายพี่ช้างพี่ยา ตากก็ยังตกมาใส่ จะแม่นว่ามันบ่เซา พายุเข้าแฮงลาวเวียด บ้านบ่าวตายนะเขาเอาหยังก็บ่าวตาย เขาเขาประกาศแล้วเนาะ
กาดเตือนภัย
ประกาศเตือนภัยแล้วบ้านบ่าวตายเนาะ
ปล่อยเขื่อน
เอาปล่อยเขื่อนจักจักหมู่บ้านก็จัก จักเมืองก็หกเมืองบ่
หาหาตัวเมือง
หาตัวเมืองมีเมืองสงขลาเนี่ยเนาะ
นี่แหละหนึ่งนั่นก็มีเมืองจำพร
จำพร จำพร จำพรสงขลาเนาะ
นี่แหละ จำพรสองคอนสีปูน
สีโปน
นี่แหละ
ว้าว
แล้วก็ เมืองยังอีกเนาะ
อุทุมพรบ่ บ่มีเด้อเนาะอุทุมพรเนาะ
บ่มี เมืองยังเนาะ จำบ่ค่อยได้ไปได้พี่น้องเลย
แขวงสแขวงสะหวันนะเขตมีหาตัวเมือง ที่ว่าน้ำสิท่วมบ่ว่าน้ำสิท่วมเนาะว่าค่อยๆเตรียมตัว
ซื้อไพ่เลย
ติด
ท่วมแล้ว แต่ยังบ่นัก
ท่วมแล้ว เริ่มแย่ขึ้นมาบ่ก็บ่หลายเนาะ
นั่นแหละ
อีก คันน้ำท่วมก็ปีก็สิได้ ไปเล่นบ้านบ่าวตายไปเบิ่งไปขนเครื่องช่วยบ่าวตาย
ซอยคนท้องเลยพี่น้องเอ้ย
คอยเก็บของช่วยเพิ่น
ซอยกันคนละไม้คนละมือพี่น้องเอ้ย
เพราะว่ามันก็เครื่องก็หลายก็เครื่องอันนั้นอันนี้เนาะบ่าวตาย
นั่นแหละ
ครอบครัวเขาคนแถวนั้นก็ช่วยกันไป
ต้องใช้ของซอย
กับ เรือบ่าวตายก็มีติ
มี
เรือบ่าวตายก็มี บ่าวตายสิพาไปเลเลาะขี่เรือบ่ปี้ก็บ่ค่อยได้ขี่เรือจักเทื่อเดะด้นๆได้ขี่เทื่อ
เรือเฮือนเฮามีสี่เหลี่ยมพวก
สี่ลำ
นั่นแหละ
ป๊าดโธ่ สี่เหลี่ยมสี่ลำพี่น้องเอ้ยเรือนเรือเพิ่น
สองครอบครัวเฮาครอบครัวละบ่าวกับครอบครัวเฮาสี่ลำเรือ
อ๋อ ครอบครัวละบ่าวเพิ่นกับ เฮาว่าละบ่าวเจ้านี่จะคือเจ้า
คือบ่
อื้อ จะคือกันคือว่า
หน้าตาคล้ายคือกันเนาะ
แม่นหน้าตาคล้ายคือกันเลย
หลายคนเพิ่นก็เข้าใจผิดได้ว่าคิดว่าเฮาเป็นลูกเพิ่น คือเฮาเป็นลูกระบ่าวบ่แม่น
น้องน้องของแม่เพิ่นเนาะอันน่ะ
ปกติบ่ตายไปเรื่อยไม่เลยยังกับคนที่ว่าเพิ่นบ่ฮู้จักนะมันถามว่าลูกเจ้านะ
อ๋อ
แท้แล้วบ่แม่นพี่น้องเอ้ย
แม่นแหละ กระบ่าวเพิ่นอันน่ะ เขายามแลงนี่บ่ตายก็พาเลื่อยไม้บ่
นั่นแหละอาชีพก็คือตัดพื้นเลยไหม
อาชีพตัดพื้นเลื่อยไม้เพิ่นว่า มาถามอาชีพบ่าวตายเนาะ
หาหมดทุกอย่างนะพี่น้องเอ้ย
เขายามนี้เพิ่นก็เพิ่นคือเพิ่นลึงคือข้าวน้องนัดเพิ่นก็มา ดำนายามดำนากันเนาะ
ให้เห็นหน้าเลยพี่น้องเอ้ย
ดำไร่ดำนาเกี่ยวกู้ข้าวอยู่พี่แล้ว
แม่นจะไหนก็เมื่อดำนาแซงอยู่บ้านอีก
จักหน่อยบ่าวตายเพิ่นก็เมื่อหาตกกอกตกกาหน้าแซงเดือนหน้าเดือนเฮ้ยติแม่นบ่
เส้นหนักนี่แหละ
เดือนหน้านี่แหละ น้ำลงนะเนาะน้ำลงบ่เฮิงเขาก็ตกกาอีกเนาะ
แม่นแหละ เฮ็ดไปนี่แหละพี่น้องเอ้ย
สาวยังมี
มีการทำมาหากินแบบบ้านเฮา ตึกเบ็ดใส่หม้องหาปูหาปลาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเลย
หาปูหาปลา
วิถีชีวิตบ่าวตายพี่น้องก็ ผู้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย พอบ่าวตายถ่ายให้เบิ่งน้ำแน่เลย
ตัดหมอกตัดไม้เพิ่นถนัดพี่น้องเอ้ยอาชีพเพิ่นคือตัดไม้
ได้เบิดทุกอย่างพี่น้องเอ้ย
ตัดไม้เลื่อยเลื่อยเว้าเลื่อยสตอกสติ้งเพิ่นคล่องแคล่วนะพี่น้องเอ้ย เพิ่นเป็นคน
บ่เฮ็ดก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ย
แม่นแหละเฮ็ดก็บ่ได้กิน อะไรก็เฮ็ด
บ่เฮ็ดได้เขาจ้างหยังก็เฮ็ด
เฮ็ดได้ทุกอย่างเพิ่นน่ะบ่ บ่ติ คันเว้ากันโอเคเฮ็ดได้ทุกอย่างเนาะบ่ตาย
นั่นแหละ
คันบ่โอเคก็บ่ปานใดแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้คือว่าหน้าพญาจอยนี่ก็เบิดครึ่งหนึ่งแล้วก็ปีอ่ะ
แม่นแหละ
เหลือครึ่งหนึ่งแล้วก็หน้าทงใต้เนาะหน้าทงกกตาล จอยหน้าแรงบ่ตายนี่เพิ่นก็ดำดำเดือนหนึ่งเดือนสองเนาะบ่ตาย
แม่น
โว้ยในเดือนหนึ่งเดือนสองบ่หนาวบ่บ่ตาย
โอ้ยหนาวขนาด
แบบลมทึ่นๆเลยเนาะ
ว้าย
ยามมื้อเช้าโอ้โห
ยามเช้านี่โอ้ยสับจับน้ำก้อนพี่น้องเอ้ย
หักสบายหน่อยหนึ่งได้พี่น้องเพิ่นนะ น้ำอยากได้ยามใดก็ได้
แม่ ขอใส่น้ำชลประทาน
ชลประทาน
น้ำบัก
แม่นแล้วเนาะชลประทานเด้เนาะ
นั่นแหละ
ยามเกี่ยวก็แดดนะเพิ่น บ้านเพิ่น
แม่นแม่นแม่น
ฝนก็บ่ค่อยตกห่ำเนาะยามเกี่ยวเนาะ
บ่ตกเลยขอให้ใส่เข่าแบบซี่เดี๋ยวให้ใส่เข่าทุกไวดิ
เข้าสุกไวประมาณเดือนสี่ปลายๆเนาะ
เดือนสี่ ตอนช่วงสงกรานต์เขาก็เกี่ยวแล้วพี่น้องเลย
เดือน เกี่ยวแล้วสงกรานต์เพิ่นว่า ที่เราเขาเหมือนเขาก็กันหน้าเชิงหน้าเจ้าลงไปเขาก็บ่ค่อยอยากเฮ็ดคือกันได้เนาะแม่นบ่
บ่
บ่มีไผเฮ็ดเลย
มีแต่ว่า
เฮ็ด
คันนาก็มีแต่เห็ดสไลด์กับเห็ดแต่หน้าแซงเลยหน้าปีเข้าบ่เคยเห็ด
นาปีจะคือแนวนี้แหล้ว
หน้าแซงไปเบิ่งย่ำย่ำแรงพี่น้องเขียวกุ๊บ
แถวกลุ่มที่ไปหอมเย็นอีกไปบ้านบ่ตายนะยามแล้ง พอดินมันสุ่มเด้
อากาศก็ ดีเลยพี่น้องเอ้ย
จะพ่อมันยังบ่มีกบเนาะเฮาว่าเนาะเขาเห็นหน้าแล้งเนาะ
แม่น
นี่เขาก็เว้าอยู่แถวละหาน้ำเขาว่าบ่มีกบเขาว่า
น้ำน้ำท่วมพี่น้อง
น้ำท่วมมันไปเบิด
น้ำท่วมแล้วเพิ่นป๊บ
มันหนีเบิดเนาะ
แม่น
มัน
ป๊บน้ำ
มันหนีมาบ้านก๊อปปี้เบิดกบ
พอบ้านเฮาน้ำท่วมตลอดเป็นนกเป็นหนูกับ ปวดหนูนี่ถ้าว่าน้ำท่วมเพิ่นขึ้นกุไม้
พอหนีได้
เพิ่นก็เลยอยู่ได้
กบบ่จักลายหนีเนาะ
เป็นนกเป็นหนูครับกบขึ้นกุไม้บ่ได้พี่น้อง
กบเขียด
เลยอพยพหนี
กับปลาบ้านเพิ่นก็หลาย
ปลาอยู่เบิดพี่น้องเลย
คือบ้านก๊อปปี้นี่คันตกมายามนี่บ่จักทางหาปลาเลยพี่น้องเอ้ย
ขึ้นมาแต่ซี
ตกยามแล้ง
พอได้กินอยู่พี่น้องเลย คันคันว่าเริ่มปลากะ
พอเรื่องหนูก็พอได้อยู่ได้กิน
แม่น
พอกบนี่บ่มีอีหลีโลดว่าง่ายๆกันเนาะ
กบนี่คือ
มีมีแต่นู่นแก่กอก
โอ้ ถ้าไผถ้าไผไปได้ ฮอดหาโต้หรือว่าชิปโต้นี่คือว่าเก่งเลยพี่น้องเลย
ใส่เบ็ดลอยลัง
โอ้ยเบ็ดว่าสองร้อยลังผูก สองร้อยลังผูก
<laughs> สองร้อยลังเพิ่นให้ได้
ถ้าได้ชิปโต้ถือว่าเก่งแล้ว
ถือว่าหมานฝีมือแบบบ่ธรรมดาขั้นเทพนะ
แม่นแหละ น้องชาติไปใส่ร้อยลังได้สี่โต
<laughs> บ่ตายเพิ่นบ่ใส่เพิ่นมาใส่แต่อยู่บ้านเรา
บ่ไหวพี่น้องมันบ่ถึก
บ่ถืออีหลีเนาะ ห่าน
ใช่ก็แปลว่าเขาเมื่อย
เด็กไอ้ออกมาอีกแล้วพี่น้องเห็นแต่เว้นอยู่ฮักฝนยังยิ้มหยับยิ้มหยับอยู่ พ่อใหญ่จ้อยเพิ่นเฮ็ดคอกให้เพิ่นบ่ทันแล้วเนาะ หลังจากเพิ่นเอาเพื่อนเขาเต็มเพิ่นก็สิมุงอีก
มุ่งกะ ย่อกันน้ำกันนี่แหละมุ่งน้ำกันเพื่อจุคนนี่แหละ
แม่น
ติดต่อยกันคนละไม้คนละมือ
ตกมายามแล้งก็หาเฮ็ดแนวใหม่อีกเนาะ
แม่นแม่น
ตกยามนี้เราก็เฮ็ด เกี่ยวเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ตกยามแล้งก็ สิพาชวนบ่าวต่ายไปหาปลา ไปหาปลามาขายเนาะบ่าวต่าย
โอ้ยเบิด
เพราะบ้านเรามันอึดปลาเด้ยามแล้ง
ยำแรงยำฝนมีเบิดปลาบัด
หอยเชอรี่พร้อม
สิบอกให้
หอยเชอรี่นี่โอ้ยมาปิ้งคักๆเห็นเขาเจ้ากินเนาะ
แซ่บคือกัน
ปิ้งแล้วเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดบัดนี้
อืม ตัวเอามาก้อย
ก้อยคักๆปิ้งส่วนหลายเขาเฮ็ดแต่ปิ้งเดะเฮ็ดคือเสียบลูกชิ้นนี่นะ
แม่นเลย จ้าม
จำจำหอยเชอรี่
น้ำจิ้มซีฟู้ด
ป๊าโธ่พี่น้องตัวนี้มีแต่หญ้าล้วนๆเลย
อ๋อ
สงสัย สงสัยบ่แม่นเขาเกี่ยวรับจ้างอะไรก็ว่านี่ สงสัย อ้ายใหญ่เนาะอ้ายแหลมเกี่ยวเบิ่ง
อ๋อมือจนมันอยากช็อตพี่น้องเอ้ย
มันฮ้อนแฮงเนาะ
บ่บายข้าวเปลือกเด้
ฮ้อน แม่นแหละ
มันชา
มันซาว่ามือจะจักซอดพุ่นวะ
กูชื่อว่ามือสิช็อตเลย
รู้สึกว่ามือสิซอด
เห็นเป็นเลือด แดงแดงแดง
เนาะแต่เก่าโลกาเนาะมือสอดเนาะ โลกามือสอดได้
อันนี้ก็ห้าบายไปบายมาเด้
ไปไปไปมาตลอดก็มือสอด
ว่าเพิ่นห้าบายหมากขาวมันชา
กล้าหน้าแซงเนาะเห็นเขาเห็นเขาเจ้าไปดำมันคือสิบ่งามบ่ได้ผัดงามเนาะ
งามงาม
มันเตี้ยๆหนึ่งเขานะ คลิปนี้ก็สมมาพาควรฝากกดไลค์กดแชร์ส่องก๊อปปี้นี่เด้อพี่น้อง บ่มีหยังหลายขอกล่าวคำว่าสบายดี